ค่ะเมตี Channel ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะพี่น้องคลิปนี้เฮาจะมาเว้าเรื่องเพลงนะคะของศิลปินที่เฮาชื่นชอบนะคะศิลปินในดวงใจณตอนนี้คือใครนั่นก็คือน้องยูรินะคะหรือว่าไอริ <laughs> ต้องเฮ็ดอายุหน่อยลงเนี่ยจักหน่อยได้อพี่น้องมันเป็นคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะ มักอันผู้บ่าวซ้ำหน่อยก็ต้องลดอายุลงมาจักหน่อย ฝากธนาคารไว้จัก32 ที่เหลืออีก 14เนี่ยก็คือถือว่า เอิ้นพี่ลิได้แล้วนะคะสำหรับน้องยูรินะคะพี่น้องเขาจะมาเว่าเรื่องเพลงเรื่องหยังวะติกะ ยินดีกับน้องชื่นชมนะคะ ในสองเพลงที่ เกินล้านไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเพลงแรกที่เป็นเพลงที่น้องได้ cover ของเพลงของ ไอ้ก้องวายุเพิ่นนะคะนั่นก็คือเพลง แค่ได้ยินคำว่าขอโทษนะคะพี่น้องเพลงนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสไตล์ของ ด้วยน้ำเสียงของน้องยูรินะคะซึ่งก็จะแตกต่างจากพี่ก้องของเพิ่นอยู่นะคะเสียง ทุ้มเสียง นุ่มน่าฟังชวนฟังนะคะคือกับน่าฟังทั้งสองคนนั่นแหละค่ะพี่น้องแต่ว่า ถ้าเปรียบเทียบเนื้อเสียงนะคะถ้าถามว่าโดยส่วนตัวของเฮานี่คือมักเนื้อเสียงของน้องยูรินะคะพี่น้องมันจะเบิ่งแบบว่าละมุนกว่านะคะแต่ว่าพี่ก้องก็คือแบบว่าเสียงเพิ่นจะชัดเจนแบบ ก้องกังวานคือจังชื่อเพิ่นล่ะก็อาจจะมีแบบว่าออกแหบๆแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะตาม character ของเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ที่นี่เราจะมาเว้าถึง สำหรับเพลง แค่ได้ยินคำว่าขอโทษเนาะกะ สูสีมากับเพลงใหม่ที่น้องยูริที่เป็นซิงเกิลแรกของน้องนะคะ ที่ออกมาเป็นอีหยังอ่ะช่วงที่เปิดโตนะคะบ่แม่น MV นะคะพี่น้องนั่นก็คือ แต่ว่าเพลงที่เป็นซิงเกิลของน้องเองนะคะแค่ได้ยิน บ่แม่นค่ะพี่น้องแฟนแนวใดนั่นคือ แซงไป คือถือได้ว่าสูสีแฮงแต่ว่าระยะเวลาก็คือแค่5วัน1ล้านกับศิลปินแบบ no name ที่คนบ่ค่อยหูจักนะคะพี่น้อง พี่น้องคิดเบิ่งติล่ะค่ะว่ามันจะ อัศจรรย์ขนาดใด แล้วคนร้อง จะร้องเพราะขนาดใด เพลงจะม่วนขนาดใด เพลงเนี่ยก็จะเป็นบทเพลงของพี่ดิวเนาะ พี่ดิวเพิ่นได้แต่งแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้นำมาให้น้องยูริร้องเป็นซิงเกิลแรกเป็นของน้องเองเสียงน้องเองนะคะ พี่น้องกะ หลังจากที่แตะล้านไปแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง เพลงโคเวอร์ของพี่ก้องนะคะ แค่ได้ยินคำว่าขอโทษนี่กะมาแตะล้านคือกันนะคะ พี่น้อง คิดเบิ่งเอานะคะ สองเพลงที่น้องร้องนะคะ พี่น้อง แตะล้านทั้งสองเพลงนั่น คิดเบิ่งว่ามันสิส่ำใดนะคะ แล้วก็คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่อยู่ คอมเมนต์นี่หลายแฮงนะคะ พี่น้อง ในบ่ว่าจะเป็นทั้ง MV ทั้งโตที่เปิดโตนักร้องเองที่แตะล้านกว่านะ ปัจจุบันนี่ล้านสองแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับโตที่เปิดโตน้องเองนะคะ เพลงแฟนแนวใดนะคะ พี่น้อง ณ ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ก็คือมื้อนี้จักโมงล่ะ น่าจะเกือบ 6 โมงแลงแล้วที่เฮาเข้าไปเบิ่งเมื่อกี้นะคะ ล้านสองแล้ว บ่ธรรมดาแม่นบ่คะพี่น้อง แล้วก็เพลงแค่ได้ยินคำว่าขอโทษก็อยู่ที่ล้าน ล้านเศษๆนะคะ พี่น้อง แล้วก็เนี่ย MV นะคะ MV แฟนแนวใดนี่ แตะไป 300,000 แล้วเด้ค่ะพี่น้อง จักมื้อล่ะ น่าจะอาทิตย์หนึ่งได้ล่ะค่ะพี่น้อง ถึงอาทิตย์แล้วยังหือ น่ะ พี่น้อง ก็ถือได้ว่าบ่ธรรมดาเด้ค่ะ บ่ธรรมดาเลยสำหรับหนุ่มน้อยคนนี้นะคะ หนุ่มน้อยคนนี้ โดยลักษณะเสียง คือเฮามักนี่ เฮาบ่ได้มักแค่เนื้อเสียงของเพิ่น เนื้อเสียงของเพิ่นนี่ก็มักแฮงนะคะ คือมักตรงจุดใดก็คือน้องนี่สามารถที่จะร้องได้ทุกสไตล์ บ่ว่าจะเป็นแนวสตริง หรือว่าเพื่อชีวิต หรือว่าแนวแบบว่าโจ๊ะๆ น่ารักน่ารัก คือจั่งที่เพิ่นร้องเพลงอันไอ้เต้าของฉันเนาะ ตอนที่เพิ่นกลุ่มปิด EP 18 ที่ผ่านมานะ ก็น่ารักไปอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นเพลงเร็ว แล้วก็คิคุคิคุแหน่จักหน่อยนะคะพี่น้อง หรือแม้กระทั่งเพลงที่เพิ่นร้องคู่กับพี่ท็อปนรากรนะคะ พี่น้อง ก็จะเป็นเพลงของน้องซีแกรมนะคะ พบรักที่แม่กลอง นั่นก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้อง หรือเพลงอื่นๆที่น้องขึ้นออนทัวร์ ขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ บ่ว่าจะเป็นเพลงของอาจารย์เฉลิมพล เนื้อเสียงนี่ว่ามันเปิดแผ่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้อวยดอกค่ะ สะออน สะออนเสียงน้องว่าซั่นซะ ในส่วนของน้องยูรินะคะ แล้วกะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาชื่นชมนะคะ ชื่นชมในความสามารถของน้องด้วย ชื่นชมในการตลาด แผนการตลาดของค่ายที่จะโปรโมทเพลงน้องนำ พี่น้องเห็นบ่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นไปห้างเนาะ เมื่อวานหรือเมื่อก่อนล่ะ ที่เพิ่นจะ ก่อนที่จะไปออกคอนเสิร์ตอยู่ไสล่ะพี่น้อง รับเชิญน่ะ เพิ่นเข้าไปห้าง เพิ่นจะไปยิงเลเซอร์ เลเซอร์จักแร้นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ยิงเลเซอร์ขนจักแร้นั่นแหละ บัดนี้คือเพิ่นก็ไปร้านอันนั้นเนาะ เพิ่นก็ไปร้าน ร้านโทรศัพท์หมู่เพิ่นในห้างนะคะพี่น้อง มันก็จะมีโน้ตบุ๊กตั้งอยู่นะคะพี่น้อง เพิ่นก็ไปเปิดเพลง บัดนี้บ่าวเบนนะคะ พี่เบนของน้องยูรินั่นล่ะ ก็เป็นผู้ถ่ายวิดีโอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เว้ามาว่า เอ้า อันมานี่คือมาถ่ายประมาณใด เพิ่นก็บอกว่า เป็นการตลาดนะคะ โปรโมทเพลงนะคะ พี่เบนเพิ่นก็ถามว่าเพลงหยัง แฟนแนวใด เพิ่นก็ว่าเนาะพี่น้อง เปิดแล้วก็สิหนี เพิ่นว่า นี่เปิดมาแล้ว 2-3 ล้านแล้ว ยังล้านที่ 4 สิไปเปิดอีก เพิ่นว่าจั่งซี้นะพี่น้อง ก็มันก็จริงของเพิ่นนะพี่น้อง มันก็เป็นการตลาดอีกอย่างหนึ่ง แม่นบ่คะพี่น้อง พอเพิ่นเปิดแล้วมันได้ยินเสียงเพลง ปกติแล้วร้านขายโทรศัพท์เขาก็จะมีพวกเครื่องสอกเครื่องเสียงอีหยังอยู่แล้วนะคะพี่น้อง พอเพิ่นไปเปิดแล้ว คนที่บ่เคยได้ยิน บ่เคยได้ฟัง แล้วหน้าจอก็คือมันเปิดไว้แม่นบ่คะพี่น้อง ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมา เขาก็ต้องได้ฟัง เขาก็ต้องสะกิดหู คือถ้ามันม่วน เขาก็ต้องเสาะแสวงหาว่า เพลงนี่มันชื่อเพลงหยังวะ ผู้ใดวะเป็นคนร้อง เขาก็ต้องสรรหาแม่นบ่คะพี่น้อง อันนี้ก็คือ ถือได้ว่ายอมรับเลย เกี่ยวกับการตลาดนะคะ เกี่ยวกับการตลาดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่คือ เป็นคนที่อายุน้อย แต่ว่าความคิดนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ ในด้านการตลาด หรือว่าการบริหารคน เดี๋ยวคลิปต่อๆ ไปเฮาก็สิได้มาเว้าในฐานะ FC อยู่ดอกค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คือเฮากะมาอวยลูกชายหล่าว่าซั่นซะค่ะพี่น้อง น้องยูรินะคะ สำหรับบทเพลงที่น้องได้ร้องนะคะ ทั้งสองเพลง ล้านกว่าทั้งสองเพลงนะ โดยเฉพาะเพลงซิงเกิลของน้องเองนะคะพี่น้อง แฟนแนวใดเนาะ จะมีสักกี่คนที่เป็นศิลปินหน้าใหม่ที่คนทั่วๆ ไปอาจจะยังบ่ทันได้ฮู้จักหลาย 5 วันกับ 1 ล้านวิว บ่ธรรมดาแม่นบ่คะพี่น้อง ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ น้องนี่มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลย จากที่เฮาได้สัมผัสได้เห็นหน้าจอนี่แหละค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปสัมผัสจริงดอก ข้อยก็เว้าตามที่ข้อยเห็นในหน้าจอนี่แหละ แต่ว่าคือโตเฮาเองนี่จะมักเบิ่ง ถ้าชื่นชอบผู้ใดแล้วก็จะมักเบิ่งพัฒนาการของเขานะคะ ว่าสิ่งใดที่เขาควรปรับปรุงแล้วเขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเจ้าของไปในแนวทางที่ดีได้บ่นะคะพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าอวยอย่างเดียวดอกล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ฟังจากเพลง ฟังจากการแสดงออกหลายๆ อย่าง แล้วก็เบิ่งจากคอมเมนต์ เฮานี่จะเป็นคนมักอ่านคอมเมนต์นะคะพี่น้อง หรือแม้กระทั่งเฮาอัดวิดีโอลงไปนี่นะคะพี่น้อง เฮาก็กลับไปเบิ่งคอมเมนต์ แล้วก็คอมเมนต์ใดที่เฮาตอบได้ เฮาก็พยายามตอบนะคะพี่น้อง อาจจะช้าแหน่ เนื่องจากว่าภารกิจเฮาก็หลายอย่างนะคะพี่น้อง แต่ว่าเฮานี่จะเป็นคนแบบว่า พอเพิ่นเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นไปแล้ว เข้าไปเบิ่งข้างใน มันคือฟีดแบ็ก ฟีดแบ็กที่กลับไปหาศิลปินที่เฮาชื่นชอบแม่นบ่คะพี่น้อง ก็จะไปเบิ่งว่า FC เพิ่นเว้าถึงน้องเป็นจั่งใด เว้าถึงคนที่อยู่ในคลิปสนทนากับน้องนี่ เพิ่นเว้าถึงจั่งใด นี่คือเฮามักที่จะไปเบิ่งไปอ่านคอมเมนต์นะคะพี่น้อง แต่ว่าส่วนใหญ่สำหรับน้องยูริเนี่ยก็ส่วนใหญ่ 80-90% เลยนะคะ ที่ชมน้อง แล้วก็ที่เฮาไอ้นี่โดยรวมนี่ก็คือแบบว่าน้องก็จะพัฒนาการแบบก้าวกระโดดนะคะ โดยรวมนะคะพี่น้อง ส่วนเรื่องอื่นๆ เฮาก็จั่งค่อยมาโซเลมาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเด้ เฮาในฐานะ FC นี่ ได้เว้าถึงน้อง ได้เว้านัวหัวม่วนเนี่ยก็มีความสุขเด้พี่น้อง ความสุขอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่าเฮาเบิ่งกลุ่มปิด เฮาก็เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็คือเฮาเว้าออกมาจากใจของเฮานะคะพี่น้องว่า ความรู้สึกที่เฮาได้สัมผัสน่ะมันเป็นแนวใดนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เฮาก็ได้มาเว้าถึงนะคะ ความสามารถในด้านการร้องเพลงของน้อง สำหรับสองเพลงที่น้องได้ร้องนะคะ ก็จะเป็นเพลงคอฟเวอร์ของพี่ก้องนะคะ แค่ได้ยินคำว่าขอโทษนะคะ ก็แตะล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เพลงแฟนแนวใดนะคะ ในฉบับที่เปิดโตน้องเองนะคะพี่น้อง ก็ล้านสองไปแล้วนะคะ แล้วก็ MV นี่ก็คือ 330,000 แล้วนะคะพี่น้อง ก็ถือได้ว่าบ่ธรรมดานะคะพี่น้อง สำหรับหนุ่มน้อยคนนี้นะคะ ก็ฝากพี่น้อง สำหรับคนใดที่บ่เคยเข้าไปเบิ่ง บ่เคยเข้าไปฟัง ก็ลองไปฟังเบิ่งนะคะพี่น้อง ลองค้นหาเข้าไปเบิ่งก็ได้ค่ะพี่น้อง ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะพี่น้อง แล้วก็หรือว่าจะค้นหาเป็นเพลงก็ได้ แฟนแนวใดนะคะพี่น้อง ก็เข้าไปติดตามเบิ่งชื่นชมศิลปินท่านอื่นๆนำในค่ายนำก็ได้ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ มันมืดมันค่ำแล้ว เดี๋ยวเฮาจะเก็บอุปกรณ์ของเฮาในการใส่ปุ๋ยปาล์มมื้อนี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็จะเข้าบ้านนะคะ เสียงอิหยังอะ เสียงจิ้งหรีด เสียงอิหยังอะ ยามมื้อแลง เสียงจักจั่นก็เริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง มันก็จะเสียงรบกวนแน่เนาะ เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่คลิปต่อไปนะคะพี่น้อง คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ